ก็ก่อนอื่น ก่อนอื่นขอแจ้งยอดพระป่าให้โยม ทราบก่อนนะพระป่ากองทุน ส่งอาพาธนะเพราะว่ามีเพิ่มเข้ามาอยู่เรื่อยๆตอนนี้น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะก็คือ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสอง บาท นะ อันนี้คือยอดพระป่ากองทุนทรงอาพาธนะ เป็นอะไรที่เกินที่คิดไว้เยอะมากนะ ก็อนุโมทนาบุญกับทั้งประธานทั้งรองประธานพระป่าแล้วก็ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะ วันนี้ได้ประชุมกับคณะกรรมการ ของวัดทั้งหมดนะทั้งรพสตทั้งกำนัน ผู้ดูแล ความเรียบร้อยปลอดภัย ในตำบลไพรชุมพลทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็ มีมติกันว่า จะขอปิดวัดต่อไปอีก ประมาณหนึ่งเดือนนะเพราะเหตุว่าช่วงนี้ นะ ทาง จังหวัด ทั่วประเทศนะเริ่มรับคนที่มีพื้นเพ เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกกลับมา แล้ววันนี้ก็เริ่มทยอยรับกลับมาแล้วจำนวนเป็น ไม่ต่ำกว่าหมื่นคนนะที่ไปทำงานอยู่ในกรุงเทพหรือ ในจังหวัดที่มีความเสี่ยง สูงสุดตอนนี้นะ ฉะนั้นก็เลยมีมติกันว่าขอ ปิดวัด อย่างเข้มข้นเหมือนกันนะ นะ ก็คือจะมีเจ้าที่ คอยตรวจสอบคนเข้าคนออกด้วยนะ อันโยม จะมาทำบุญก็มาได้นะแต่ว่า ก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่จะคอยตรวจวัดอุณหภูมิ ฉีดเพ่น ฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์อะไรเงี้ยนะ นะ เพราะว่าอาตมาสังเกตดูว่าช่วงสิบกว่าวันมาเนี้ยที่เราปิดวัด ก่อนหน้านี้เนี่ยมี คนแปลกๆเข้ามาเยอะนะไม่รู้เข้ามาทำไมเพราะไม่ถามใครเลยขับรถวนดู ทั่ววัด มันก็ขับมอเตอร์ไซค์วนดูทั่ววัดก็กลับออกไปอะไรเงี้ยอยู่บ่อยมาก นะ อันนี้ก็ทางวัดก็คงต้อง มีความระมัดระวังเพิ่มขึ้น ส่วนโยมที่จะมาสวดมนต์ก็มาได้ตามปกติแต่อาจจะ ต้องเจอเจ้าหน้าที่หน่อยนะ <laughs> เจอเจ้าหน้าที่นิดหนึ่งตรงประตูทางเข้าโดยเฉพาะประตูหลังนะประตูหน้าจะปิด นะประตูหลังจะเปิดนะ นั่นก็อาจจะไม่สะดวกนิดนึงต้องแจ้งให้ทราบก่อน นะโยมที่จะมาทำบุญและโยมที่เป็นจิตอาสาเข้ามาทำงานวัดกันอยู่ตลอดช่วงนี้นะก็จะเข้าออกได้ตามปกติ แต่อาจจะมี นะเจ้าหน้าที่คอยดูแลตรวจสอบสักนิดหนึ่งนะฮะอันนี้แจ้งให้ทราบ นะวันพระก็จะออกบิณฑบาตเป็นปกติทุกวัน นะงดการทำบุญวันอาทิตย์ไปก่อนที่จะเป็นการรวมคนหมู่มาก นะ อันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่วัดเองก็ช่วย พยายามที่จะทำเท่าที่จะทำได้นะเพื่อไม่ต้องการให้เกิดคลัสเตอร์ขึ้นในวัด วังหินด้วยส่วนหนึ่งนะ วันนี้มีคำถามอยู่ หลายข้อนะฮะเพราะฉะนั้นก็เชิญคำถามนะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณนีน่า วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมได้ส่งสภาวะพระอาจารย์ไปว่า ขณะฟังธรรมแล้วอยู่ๆก็ร้องไห้ออกมา วันนี้ช่วงบ่ายขณะเก็บผลไม้อยู่ โยมก็ฟังธรรมและพิจารณาธรรมนั้นไปด้วย พอพอหลวงพ่อพูดออกมาถึงว่าอย่าประมาทในกิเลสในธรรม หัวใจก็อ่อนยวบยาบ ลงแล้วก็ร้องไห้อีกครั้ง รู้สึกว่ากิเลสตัวใดตัวหนึ่งของโยมไม่รู้ว่าตัวไหน มันโดนทุบ มันรู้สึก มันรู้สึกยอมเหมือนมวยที่โดนน็อก ไร้ซึ่งทางต่อสู้ อะไรประมาณนี้ ตั้งแต่ถอน ฐานมานี้ รู้สึกว่าใจอ่อนไหวกับธรรมะมาก รู้ซึ้งและเข้าใจทั้งทั้งที่แต่ก่อนไม่เคยเป็น และเมื่อวานไปทำบุญตักบาตรที่วัด ขณะขับรถไปก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ เข้าเกียร์มองกระจกหลัง เหยียบคันเร่ง คือแตะรู้อย่างนี้ตลอด ความรู้สึกที่ตาหลังก็เห็นได้ชัดเจน คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมชัดเจนค่ะ ตาก็เห็นรถแซง เดี๋ยวเห็นรถสวน แต่จิตนั้นไม่ได้ออกไปกับรถนั้น นิ่งๆ อยู่กลางลำตัวค่ะ ก็เป็นอยู่อย่างนั้น จนเห็นสภาวะทุกอย่างเคลื่อนไหวไปหมด ยกเว้นจิตที่รู้อยู่ สติสัมปชัญญะดีมาก ความรู้สึกเหมือนทุกสิ่งเคลื่อนไหว ยกเว้นจิตเป็นอยู่ขณะหนึ่ง ซึ่งโยมไม่ได้คำนวณหรือนับค่ะ พอไปถึงที่วัดก็ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเป็นปกติ สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาพาทีก็แปลก กริยาที่แสดงออกไปนั้นมันเป็นธรรมชาติ ซึ่งไม่ได้กดข่มอะไร คือปล่อยมันเป็นธรรมชาติอย่างนั้น แต่ใจข้างในกลับนิ่งสงบ ซึ่งรู้สึกเป็นอัศจรรย์ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ
มี หนังสือเล่มหนึ่งของหลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านเขียนเรื่องน้ำนิ่งไหล นะที่จริงท่านไม่ได้เขียนท่านบรรยายเอาไว้แล้วลูกศิษย์ลูกหามารวมพิมพ์ คำบรรยายของท่านเอาไว้นะชื่อว่าน้ำนิ่งแล้วก็ไหล น้ำมันนิ่งแต่มันไหล มันเหมือนน้ำที่มัน ถ้าน้ำมันลึกจะเห็นว่าข้างบนนี่มันนิ่งสงบเลย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ข้างล่างมันไหล นะ อันนั้นเหมือนกัน จิตที่มีสติสัมปชัญญะดูแลเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย นะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เราก็ทำอะไรเหมือนปกตินะแต่ข้างในมันนิ่งๆอยู่ข้างนอกมันก็ไหลอยู่นี่แหละ แต่ข้างในมันนิ่งๆอยู่นะมันมีสติสัมปชัญญะเฝ้าสังเกตดู สภาวะต่างๆอยู่นะ ตอนนี้โยมอาจจะได้ยินเสียงหลังคาดัง <laughs> เพราะฝนตกหนักมากนะ นะเพราะฉะนั้นก็เฝ้าดูไปนะอย่าประมาทในกิเลสอย่างเนี้ยอย่างที่โยมฟังธรรมมานั่นแหละนะ ครูบาอาจารย์ท่านมักจะบอกว่าถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรรบกวนจิต ก็เฝ้าดูไปสักปีสองปี นะจนกระทั่งมันมั่นใจเองว่าไม่มีอะไรต้องทำต่อไปแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ถ้ามันยังมี กิเลสเข้ามาถึงใจได้อยู่ก็ดูมันต่อไปนะมันจะมีหรือไม่มีก็ นะเฝ้าสังเกตดูอย่างนั้นเนี่ยอย่างนั้นเองอย่าประมาทอย่างนั้นเนี่ยอย่าเห็นว่าเอ๊ะความสงบความสบายการมีสติสัมปชัญญะ การที่จิตมัน รู้สึกดีเหลือเกินตอนเนี้ยมันน่ามันอย่าเพิ่งไว้ใจมันแค่นั้นเองแม้แต่พระเจ้าก็ทรงตรัสเตือนอย่างนั้น นะอย่าไว้ใจ นะท่านใช้คำว่า สมณธรรม นะที่มันเกิดขึ้นนะ นะท่านหมายถึงแม้จะเป็นพระ นะอนาคามีไปแล้วก็อย่าเพิ่งไว้ใจถ้ายังไม่หมดกิเลสเนี่ยนะพระเจ้าเตือนในขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนกันละนะแต่ว่าไปเฝ้าสังเกตดูกันแล้วกันอย่าเพิ่งไว้ใจ นะ อ่ะเชิญ
จากคุณไหม เช้านี้ตื่นมานั่งสมาธิและทำวัดเช้าตามทางวัดวังหิน ด้วยจิตที่เบิกบาน โดยเฉพาะบทสวด อนันตลักขณะ อนันตลักขณสูตร และบทกาลามสูตร รู้สึกลึกซึ้งกินใจ ด้วยใจที่สว่างและเบิกบานดั่งดอกบัวที่ได้รับแสงรุ่งอรุณและแย้มเบิกบานค่ะ น้อมกราบค่ะ
เหมือนกันคำตอบเดียวกันเลย <laughs> คำตอบเดียวกัน ฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างตอนนี้เสียงหลังคาดังเหลือเกิน อ่ะเชิญนะ
จากคุณกมลดิษฐ์ ขอส่งการบ้านครับ เปลี่ยนลงมานั่งพื้นแข็งๆ จะรู้สึกว่ามีสติกว่านั่งเบาะนิ่มๆ เพราะย้ายรู้จุดกระทบได้ชัดเจนดีครับ ที่เคยเจ็บปวด เคยชาขากลับหายไป มันมาไม่จริง เหมือนจะขู่ขู่แล้วก็หายไป เดี๋ยวนี้นั่งชั่วโมงนึงไม่รู้สึกทรมานเลยครับ บางครั้งก็ไม่ได้ง่วง แต่หาวเอาหาวเอา น้ำหูน้ำตาไหล สักพักก็หายไป แล้วจู่ๆมันก็เหมือนมันวุ่นเข้าไปสู่อีกมิติหนึ่ง อธิบายไม่ถูก เหมือนหัวว่าง ตัวว่างเปล่า ไม่มีอะไร แต่รู้สึกหายใจไม่เข้าไม่ออก นึกได้พระอาจารย์เคยบอกว่าไม่ต้องกลัวตาย ลุยมันเข้าไปเลย ก็นั่งอึดอัดอยู่พักหนึ่ง ไม่ไหว แน่นอกจะระเบิดเลย พยายามคลายความรู้สึกออกมาครับ
ซ้อมๆเอาไว้นะ เผื่อเป็นโควิดเขาจะได้ <laughs> นะมันหายใจไม่พอหายใจไม่เต็มอิ่ม อะไรเงี้ยซ้อมๆเอาไว้นะที่จริงแล้วถ้าเราดูจริงๆนะมันจะเห็นอาการที่มัน มีลมหายใจอะไร เล็กๆลึกๆอยู่อยู่จุดหนึ่งนะถ้าไปเห็นตัวเนี้ยมันจะรู้สึกโปร่งขึ้นมานะไปสังเกตดูใหม่นะถ้ามีอาการนี้อีกนะ <laughs> อย่าอย่าเพิ่งวิ่งหนี นะ เพราะฉะนั้น เวลาเราเวลาจิตมันลงไปสงบอย่างเงี้ยมันโปร่งโล่งมันมาทีนี้อาการสงบน่าอาจจะอยู่ไม่นานนัก นะแล้วมันก็จะมีสภาวะสภาวะพิสดารอะไรแปลกๆพวกนี้ตามมามันก็จะ ก็ เดี๋ยวมันก็จะโผล่มาอีกนะถ้ายังไม่ผ่านมันเดี๋ยวมันก็โผล่มาอีกแค่นั้นเอง ทีนี้อาการที่เรานั่งเบาะแข็งๆแล้วมันไม่เจ็บไม่ชาเมื่อก่อนนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกถ้าจิตเป็นสมาธิต่อให้นั่งบนหินก็ไม่เจ็บ นะ นะเวลาพระพาพระอาตมานี่เป็นคนที่กระดูกตรงก้นนี่แหลมมากเลยกล้ามเนื้อแทบจะไม่มีเวลาไปนั่งกับพื้นแข็งๆนี่มันปวดร้าวไปทั้งตัว นะแต่ถ้า พาพระไปเดินป่ากันเนี่ยส่วนมากก็นั่งกันอยู่บนพลานหินกว้างๆนะไม่ได้มีเบาะนุ่มอะไรนักหนา นะงั้นถ้าจิตเป็นสมาธินั่งบนหินก็มันก็นั่งบนเบาะมันนุ่มนวล นะมันจึงอยู่ที่จิตของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เบาะข้างนอกหรอกนะ ตอนนี้นั่งเบาะนุ่มขนาดไหนก็เจ็บก้นอยู่ดี <laughs> ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิ นะเป็นอย่างนั้นสารพัดเบาะแล้วตอนนี้นะคนนู้นอันนู้นมาให้คนนี้อันนี้มาให้ไม่รู้ใครส่งมาให้มั่งนะ หลายเบาะเหลือเกินตอนนี้นะวันไหนไม่มีสมาธิมันก็เจ็บวันไหนมีสมาธิมันก็ไม่เจ็บมันแค่นั้นเอง นะ
จากทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ จากคุณอัชราฉายากุล นมัสการพระอาจารย์ค่ะ ขออนุญาตส่งการบ้าน โยมยังคงฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ และทำวัดเช้าเย็นตลอดกับทางวัด หากไม่ทันจะปฏิบัติตามย้อนหลังเจ้าค่ะ ระยะระยะหลัง work from home มีความรู้สึกอยากนั่งภาวนาบ่อยขึ้น เพราะรู้สึกสงบดี หากดูอารมณ์ในยามปกติ รู้สึกว่า หลุดไม่ หลุดไม่รู้ตัวบ่อย แต่พอนั่งจริงก็ฟุ้งอีกค่ะ เมื่อสักครู่นั่งภาวนาครึ่งชั่วโมง ตกหลุมอากาศ หรือหลับไปแล้วสับประงกก็ไม่ทราบถึงสี่ครั้ง ยากจริงๆเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าชีวิตนี้จะฝึกได้ก้าวหน้าแค่ไหน แต่จะพยายามไม่ถอยค่ะ ขออนุญาตเรียนถามคำถามพระอาจารย์ที่ไม่เกี่ยวกับการภาวนา เพราะอยู่ๆก็สงสัยขึ้นมา คำถามแรก การผิดศีลห้าข้อ หนึ่งใดเป็นบาปมากกว่าอีกข้อไหมเจ้าคะ เช่น การฆ่าสัตว์จะบาปมากกว่าการดื่มสุราหรือเปล่า หากใช่ ข้อใดเป็นบาปมากที่สุดเจ้าคะ และอีกคำถาม การตัดต้นไม้หรือทำให้พืชตายนั้นเป็นบาปหรือไม่เจ้าคะ
นะพืชเป็นสิ่งที่มีชีวิตแต่ไม่มีวิญญาณครองนะ นะนะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ไม่มีวิญญาณ ทีนี้พระเจ้าทรงปรับอาบัติพระในข้อนี้ภาคของเขียวให้หลุดออกจากที่ไว้ก็ไม่ได้เพราะคิดว่าพระไปฆ่าสัตว์นะหรือฆ่าต้นไม้ นะแต่เพราะอันนี้เป็นเรื่องของการเมืองนะเพราะว่าพระที่เป็นต้นบัญญัติไปตัดต้นไม้ใน นะอุทยานหลวง นะ ก็เลยถูกพระราชาคาดโทษเอาไว้เพราะฉะนั้นเพื่อบรรเทา ความ กริ้วของ <laughs> พระราชาก็จึงบัญญัติพระวินัยข้อนี้ขึ้นมานะนะก็จนเราใช้จนถึงวันนี้นะก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้พระไม่ นะไป ทำอะไรด้วยความขาดสตินะ นะทีนี้ถ้าพูดถึงฆราวาสถามว่าผิดศีลห้าไหมไม่ได้ผิดหรอกบาปไหมนี่ไม่บาปหรอกแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเรามีเจตนาอะไรด้วยนะไอ้ที่บอกว่าไม่บาปเนี่ย เมื่อกี้ฉันจะตัดไม้ทำลายป่าเอาไปขายใครจะลำบากก็ช่างหัวมันอะไรเงี้ยนะโลกมันจะร้อนแค่ไหนก็เรื่องของมันถ้ามีเจตนาอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าเจตนาเราเป็นอกุศลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบาปไม่บาปดูที่เจตนา เจตนาเราเป็นกุศลหรืออกุศลทำด้วยความโลภโมโทสันบาปทั้งนั้นนะ นะ บาปทั้งนั้น นะแต่เป็นความโลภที่ไม่ประกอบด้วยธรรมนะที่มันไม่พอเหมาะพอดี นะอย่างเช่นเราทำหากินแน่นอนนะมีความโลภอยู่นี่แหละแต่ว่าความโลภเหล่านี้เรา ประกอบอาชีพอย่างสุจริตอย่างเงี้ยไม่ถือว่าบาป นะเป็นความโลภที่ประกอบด้วยธรรมแต่ถ้าเป็นความโลภที่มันไม่ประกอบด้วยธรรมเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขา ทำให้คนอื่นเขาลำบากทำให้สภาพอากาศมันร้อนขึ้นมากว่าเดิมอะไรเงี้ยนะ อันเนี้ยบาปแน่นะตอนนี้เราก็ดูได้เนี่ยเห็นไหม บรรยากาศแปรปรวนไปหมดตอนนี้ทั่วโลกเลยนะ นะแถวแถวอีสานไม่แน่นะคืนนี้นะตอนนี้พายุถล่มจีนลูกเบ้อเร่อเลยตอนนี้ นะอาจจะเข้าถล่มมาถึงลาวถ้าถ้าลาวเอาไม่อยู่ก็น่าจะหลุดมาถึงไทย นะ ตามแม่น้ำโขงเนี่ยนะอันนี้อันตรายเหมือนกันนะอันนี้เป็นเรื่องที่เพราะความมักง่ายของคนทั้งนั้นนะ นะส่วน ศีลเนี่ยนะข้อที่ห้าเนี่ยถ้าทำผิดศีลข้อที่ห้านะสำหรับศีลห้านะอันนั้นบาปที่สุดเมื่อทำให้คนขาดสติสัมปชัญญะ คนนะทำเมาขึ้นมาแล้วฆ่าสัตว์ก็ได้ลักทรัพย์ก็ได้พูดผิดในกามก็ได้พูดเท็จก็ได้ทั้งนั้นถ้าขาดสติขึ้นมาเนี่ย นะ อันศีลข้ออื่นเนี่ยถ้าเทียบความ ผลที่จะตามมาในภายหลังเนี่ยข้อที่ห้าเนี่ยสูงสุดแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงแสดงไว้อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเราก็ไปสำรวจดูแล้วกัน นะฆ่าสัตว์ก็บาปอยู่ บาปอยู่ในระดับหนึ่งอยู่ที่ก็ต้องดูด้วยว่า นะฆ่านั้น สัตว์นั้นคืออะไรด้วยนะสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มีเจตนาน้อยมีเจตนามาก สัตว์นั้นมีคุณ หรือสัตว์ที่ไม่มีคุณอะไรอย่างเงี้ยฆ่าวัวฆ่าควายก็บาปกว่า ฆ่ายุงฆ่าแมงวีแน่ละนะนะเพราะว่าใช้เจตนาต่างกันนี้เป็นต้นก็เขาก็จะมีเครื่องวัดอยู่นะอย่างนี้เป็นต้น นะส่วนเรื่องกรรมฐานของโยมนี่อย่าเพิ่งท้อใจโยมอย่าคิดว่าไอ้การปฏิบัติก้าวหน้าคือการที่ฉันจะต้องนั่งสมาธิแล้วสงบขึ้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆนี่ย้ำแล้วย้ำอีกนะ นะวันนี้ชั่วโมงนี้มันสงบชั่วโมงต่อไปมันอาจจะฟุ้งระเบิดระเบ้อเลยก็ได้ช่างมัน นะไอ้ตัววัดจริงๆคือ เรารู้ทันมันไหมขนาดนี้นะอารมณ์กระทบแล้วรู้ทันไหม มันไม่จำเป็นว่าจะต้องสงบอะไรนักหนาหรอกนะมันจะสงบมันจะฟุ้งช่างมันไม่ใช่หน้าที่หน้าที่ของเราคือรู้ไหมว่าตอนนี้กำลังสงบหรือกำลังหลงเพลิดเพลินเคลิบเคลิ้มกับมันอยู่ นะ ถ้ามันปวดเมื่อยขึ้นมารู้ทันไหมว่ามันไม่สงบเนี่ย รู้มันรู้ทันไหมว่ากำลังฟุ้งอยู่หรือหลงยินร้ายกับมันอยู่ไปสังเกตดูให้ดีแค่นั้นแหละนะเชิญ
จากคุณม่อยตันติวงการ ทำวัดปฏิบัติธรรมได้มากขึ้น ตั้งแต่ได้ฟังธรรม ทำวัดเช้า วัดเย็น พร้อมทางวัด แบบขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ ท่องในใจและปฏิบัติสม่ำเสมอเจ้าค่ะ พร้อมรู้กายใจของตัวเองมากขึ้น น้อมรับคำสั่งสอนเจ้าค่ะ
อนุโมทนาโยมม้อยด้วยนะฮะดีแล้วล่ะนะ นะโยมมาช่วยทำโน่นทำนี่อะไรในวัดต้องเยอะนะนะ นะ ส่วนมากก็จะเป็นบุญน้อยๆกันทั้งนั้นนะแม้กระทั่งผ้าป่าวันนี้นะ นี่บุญน้อยนะบุญใหญ่คือการเจริญสตินี่บุญใหญ่เพราะจะทำให้เราไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนะไม่ต้องให้เรากลับมาทุกข์เหมือนเดิมอีก นะส่วนการให้ทานมีโอกาสก็ทำไปเท่าที่ตัวเองจะไม่ลำบากเดือดร้อนก็ทำไป นะแต่ว่าบุญใหญ่อย่าทิ้งนะเพราะว่าการเจริญสตินี่ไม่ไม่มีเงินสักบาทแล้วก็ทำได้ใช่ไหมล่ะอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำได้ นะเป็นอย่างนั้นนะ
จากคุณพาสิริ เมื่อเช้าขับรถไปทำบุญที่วัดวังหิน เส้นริมน้ำ ในใจคิดว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางสะพานบุญที่เราชอบขับรถ แวบหนึ่งเห็นเส้นทางเป็นดอกไม้เต็มข้างทางสวยงาม แต่พอกระพริบตาภาพนั้นหายไป คำถาม ภาพนั้นคือภาพที่เห็นแวบหนึ่งคืออะไรเจ้าคะ
ภาพนิมิต เนี่ยคำตอบนะ <laughs> นิมิต บางคนเห็นเป็นแสงเพชรแวบวับแวบวับอะไรก็มีเยอะแยะนะฮะไอ้พวกนิมิตเนี่ยต่อให้ลืมตาอยู่นะนะ นะ
จากคุณ พันวรสอุดมผล กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ขอส่งอารมณ์ ปฏิบัติกรรมฐานเช้านี้ นั่งสมาธิ ห้าสิบ นาทีเหมือนทุกวันค่ะ วันนี้เห็นว่าความคิดที่เกิดจากสมองกับที่เกิดจากจิต มีลักษณะอาการเกิดแตกต่างกัน ความคิดที่เกิดจากสมองรับรู้ได้เลยว่ามันคิดในหัวค่ะ เป็นเรื่องงานที่ต้องทำบ้าง หรือเรื่องที่วิตกกังวลบ้าง แต่คิดที่เกิดจากจิต มันผุดขึ้นมาเอง ทั้งสัญญาเก่า ใหม่ รวมถึงเรื่องอะไรไม่รู้ที่ผุดขึ้นมาเอง เรื่องก็เก่ามากก็มี ขอกลับขอเมตตาพระอาจารย์ช่วยชี้แนะเจ้าค่ะ
นี่คำถามนี้ตอบไปแล้วหรือยังนะ คุณคุณหู <laughs> นะ เพราะในที่มันขุดออกมานี่ มาจากสัญญาเก่าที่มันยาวนานถ้ามาจากจิตนะบางทีมันขุดมาแบบข้ามภพข้ามชาติมา มันจึงไม่รู้ว่ามันคิดอะไรหรือบางทีเวลามันเรียบเรียงเป็นความคิดขึ้นมามันมันงดงามมากนะ เป็นบทกวีเป็นปรัชญาอะไรก็ไม่รู้ลึกซึ้งมาก นะเวลาจิตเราสงบมันจะเห็นอย่างนั้นเลยนะมันไปเอามาจากไหนเราไม่เคยเขียนบทกวีอะไรพวกนี้ได้เราไม่เคย มีวรรคทองอะไรขนาดนี้มาก่อนเนี่ยทำไมเวลาคิดให้มันช่างปรุงแต่งสร้างสรรค์ได้สวยงามขนาดนั้นอะไรเงี้ย หรือบางทีมันช่างปรุงแต่งได้ชั่วร้ายมากหยาบคายมากอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในใจของเราแล้วแต่ว่าจิตขนาดนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล นะอันนี้เป็นอาการที่มันไปขุดเอาสัญญาเดิมที่เคยเซฟข้อมูลไว้ลึกๆนะไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วมานะถ้าถ้าเป็นทางจิตนะทางสมองก็แค่ปัจจุบันนี่แหละนะแค่ชาตินี้นะ แค่นั้นเอง
จากคุณไหมขอส่งอีกหนึ่งสภาวะเจ้าค่ะ วันนี้จิตกุศลเกิดขึ้นตั้งแต่ตื่นนอน สวดมนต์นั่งสมาธิ อธิษฐานจิต ปฏิบัติบูชาเข้าพรรษา และได้ทำบุญตักบาตรวันอาสาฬหบูชาตามแบบของชาวพุทธ โยมภาวนาแต่รู้อยู่เนืองๆ ตอนเย็นนั่งสมาธิก่อนนอน พอจิตเป็นสมาธิ พิจารณาธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม เย็นร้อนอ่อนแข็ง เป็นสังขารปรุงแต่ง จิตยึดกายสังขารที่ปรุงแต่งมาเป็นเรา มีตัวเรารู้กับสิ่งที่ถูกรู้ พิจารณาวนกลับไปกลับมาอยู่ อยู่เกิดสัญญาดับ ทั้งภายในและภายนอก ตัวเราหายแวบหนึ่ง ประหนึ่งว่าเราได้ตายไปจากโลกนี้แล้ว เหมือนกับว่าจิตดับ อะไรทำนองนั้นนะเจ้าค่ะ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ว่าง แต่ก็รู้ว่าว่าง มีแต่ว่างกับรู้เจ้าค่ะ สภาวะเกิดขึ้นไวมาก เหมือนปิดสวิตช์ไฟ แล้วสัญญาณติดพึบขึ้นมาใหม่อีก ยังงงๆอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็รู้ว่างง ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรนัก กลับมาพิจารณาต่อ ก็พิจารณาเหมือนเดิม วนๆไปมา คราวนี้สัญญาณดับอีก ตัวเราหายไปอีก และเจอสภาวะว่างอีกเหมือนเดิม คราวนี้ชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วสัญญาณก็ติดกลับมาใหม่ ก็ไม่ได้สนใจ ภาวนาต่อไปเหมือนเดิม เห็นสภาวะแบบนี้ติดต่อกันสามครั้ง แต่ละครั้งจะชัดเจนมากขึ้น และองค์ภาวนาก็พิจารณากายสังขารที่ปรุงแต่งอยู่ทุกขณะอย่างต่อเนื่องเจ้าค่ะ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ
นะ มันจะเป็นอะไรช่างมัน นะแค่แวบเดียวแวบเดียวนะนะ มันมีว่างอยู่สองสองทางก็คือว่างด้วยอำนาจของอรูปฌานอย่างหนึ่ง นะว่างด้วยอำนาจของสุญสุญญตะอย่างหนึ่งสุญญตะของวิปัสสนานะ พอรู้รู้รู้ใหญ่อะไรอะไรรู้รูปรู้นามอยู่อย่างเงี้ยนะอยู่ๆมันว่างวาบหายไปเลย นะไม่รู้มันหายไปไหน นะตัวผู้รู้ยังอยู่ นะเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาดูที่ตัวผู้รู้นั่นแหละมันจะเป็นอรูปฌานหรือจะเป็นตัวสุญญตธรรมนี้ก็ช่างมัน นะย้อนกลับมาดูที่จิตทันทีเลยนะผู้รู้อยู่ตรงไหนรู้ตรงนั้น นะ มันว่างแต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีอยู่อย่างนั้นมีอะไร นะมีจิตที่กำลังทำงานอยู่นะย้อนกลับมาดูแค่นั้นเองนะ เอาละหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน